วัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Minecraft mod MC นะทุกคน วันนี้เราจะมาทำพวกชุด แล้วก็ของตกแต่งหลายๆสิ่งหลายอย่างกันนะทุกคนนะ ขอกินน้ำไปหนึ่งอันนี้คือกำลังหาวิธีการทำของอย่างหนึ่งนะทุกคน ซึ่งการทำอย่างนี้มันผิดพลาด เดี๋ยว มันต้องใช้ของอย่างในการทำเว้ยในการทำ มันทำยังไงวะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ ใช้หินเหล็กไฟ ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้ว นี่ไง ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุตส่าห์ไปหาข้อมูลมาเลยนะ What อ๋อนี่ไงได้แล้ว ของเกะกะเกินบางอันทำกล่องเพิ่มซะแล้วใช่ต้องทำกล่องเพิ่ม นี่เราได้แล้ว โอ้ย ตกใจหมด เสื้อนี่มันชุดพ่อมดใช่ปะ โอเคเราสามารถทำของพวกนี้ได้แล้ว อันนี้ก็จะไปเก็บอาหารซะ เฮ้ยอาหารเอานี่มาหนึ่งอัน อันนี้ก็ไปเก็บลงเก็บแร่ซะ แล้วใช้ไงอ่ะ ข้อมือ ข้อมูล ข้อมือบ้านพี่มึง โอ้โห Black Dog แม่ง Black จริงๆดำปีเลย <laughs> เชื่อแล้วหมาดำ เชื่อก็เชื่อ พวกนี้อะไรกัน โอ้โห แล้วก็ ถูกวิธีนะ หรือว่าเราอยู่ใกล้นี้เราสามารถคราฟได้ โอ้ มันคราฟยังไง <coughs> มันคราฟยังไงวะ อะไรอะไส้งูอะ ไม่ต้องหาจากที่ไหนเลย ลองหน่อยสิ อ๋อนี่ไง เอ้ยได้แล้ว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  โอ้ยคันหู ฮะ แล้วก็ เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วเราได้แล้ว โอเค โอเค มาคราฟไอเทมนั้นกัน <gasps> หลุดเฉย หลุดได้ยังไงวะกำลังยินดีความสำเร็จ แต่แม่งหลุดเฉย <laughs> ชิปเป่งแล้วโอเค คำว่าชิปเป่ง ก็นั่นคือ เศษ netherite มันหายไปไหน เศษ netherite อยู่ไหน ไม่นะไม่นะอย่าบอกว่าหาย ไม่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  โอเค นี่แหละควรที่จะมีชุดสำรองเอาไว้เสมอ อ๋อ โอเคเรามาตีชุดเกราะดีกว่าชุดเกราะแค่นี้มัน ธรรมดาไป มา รองเท้าหมวก ถึงเวลาแล้ว ซ่อมก่อนดีไหม ชิบหายเปิดตีไปแล้ว ซ่อมอันที่มันกำลังพังที่สุดดีกว่า เฮ้ยทำไมมันทำไม่ได้วะ Jeez มา เอ๊หรือว่าเราคราฟหมวกใหม่เลยดีกว่าไหม แล้วก็ใส่ แล้วก็ ยัง หุ้ย ตกใจหมด โอ้ โห ชุดเกราะแข็งแกร่งแต่ก็การจมน้ำไม่ได้หรอกใครชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดตามแล้วก็ กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนี้นะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะลงใน ทุกวัน ยกเว้นวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะทุกคนนะโอเคนะ ตอนนี้คือแบบว่ามาเท่มากเลยตอนนี้ มาเพราะกระดาบใหญ่ จี้จี้ เดี๋ยวนี้มาบอกเลยว่ามาเหนือตอนนี้มาเหนือมาก นรกก็ไม่หวั่นนรกก็ไม่หวั่นนะเป็นไงอะ ตายรอบนึงก็เหอะนะ